คุณตาคุณยายตามหาวัวนะครับ ตามมาจากไหนครับ
น้อยหาย
ตามมาจาก
มาจากบ้านปะนอยทางไง หาวัวตัวเมียตัวผู้ครับ
ตัวเมีย กลัวจะเขาจะขึ้นรถขึ้นอะไรนะลง
กลัวเขาไปขโมยมาอยู่นี่ใช่ไหม
นะครับ
เจอเบาะแสบ้างไหมวันนี้
ไม่เจอเลยไม่เจอ
ไม่ เห็นอะไรเลย
ไม่เจอเลย
หาตามบ้าน7-6 วันนี้แล้ว 7 วันนี้แล้ว
6 วัน
ยังไม่เจอเลย
ยัง
ยังเลย
โอ้โหนี่ครับผม
ไม่เจอ
เอาไปมัดไว้ไหนก็ด้วยยังไงครับ
ไม่ได้มัด
มานะปล่อยเลยปล่อย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย10ตัว
วัว10 ตัว
รูปลักษณ์ลักษณะ
หายตัวหนึ่ง
จำได้
จำได้ไปทางไหนก็จำได้อยู่นะ
มันมี ตำหนิขา
มีตำหนิขา
จ้า
ตำหนิขาก็เป็นอะไรครับ
เขา
มันปลูกแล้วก็เชือกอ่ะ
เชือกพันเชือกพัน
อ๋อ เชือกพันเป็นวัวสีอะไร
พันอยู่
สีขาว
วัวสีขาวตัวเมีย
ขาว
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมีย
ใหญ่
ใหญ่
อ๋อ
ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ลูกตัวหนึ่งแล้ว
จ้ะ
โอ้
แต่ลูก
ลูก
ครับผม
มันอยู่ที่บ้าน
ทิ้งลูกอยู่ในบ้านร้องไห้เลยนะ
ครับผม
สงสารในลูกมันนะ
อ๋อ โอ้ตามหาวัวนะครับผมเนี่ย
ครับ
ตามมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
จ้า
ยังไม่เจอเบาะแสเลยวันนี้
ค่ะไม่เจอเลย
วันนี้คือมาเดินหาในตลาดเลย
มาเหอะมาดูเฉยๆ
ลองดูนะ
ลองดูนะครับผม
มาดูเฉยๆ
ครับ
แล้วนี่จะไปหาที่ไหนกันต่อครับ
นู่นว่าจะไปแล้วก็กลับคืนไปบ้านเปรียงบ้านสำโรงต่อก็กลับบ้านเลยนะ
นู่น ดูตามฝูงเขาน่ะดูตามฝูง ตามทุ่งนาบ้างตาม
อ๋อ
ถามบ้านเขาบ้าง
กลับบ้านไปนอนทางไหนเลย
จ้า
ครับผม ดีครับ ลำตัวยาวๆ ตัวนี้ปิดไปแล้วนะครับผม 40,000 กว่าบาทนะครับ อ้วนๆตันๆนะครับ แต่ต้องคุยตรงๆว่าตัวนี้เป็นวัวเงินแสนมาก่อนนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ลำตัวยาวมากครับ โอ้ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ตลาดนัดบ้านสวายนะครับผม เปิดทุกวันจันทร์นะครับผม ท่านใดที่อยากเข้ามาชมตลาดนะครับ สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ โอ้เนื้อครับผม ตอนนี้ ยึดที่ราคาเนื้อนะครับผม การซื้อวัวตอนนี้นะครับ ถ้าซื้อทางสวยงามก็อยู่ที่ความชอบด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือ ถ้าอยากจะเลี้ยงแล้วไปรอดจริงๆ คือต้องซื้อวัวเนื้อนะครับผม
ถ้าปีนี้
ซื้อตามราคาเนื้อนะครับ ซื้อตามเนื้อนะครับ โอเค
ไป
อันนี้ของเสียใช่ไหม
เกี่ยวมันไปมัน
ไม่ใช่ของเสียใช่ไหม
รักบนชโมลผมเดิน
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ ปิดไป 40,000ครับ โอ้โห
41,000
41,000นี่ครับ แต่อ้วนตันจริงครับ แล้วป๋าเนาะป๋าถ้าถามเลยว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เป็นวัวสวยงามเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่ก่อนก็เป็นแสน
มีเป็นแสนอะตัวเนี้ย
แต่นี่เขาขายราคาเนื้อ
ครับผม โอ้
ถ้าอ้วนไม่วัวไม่มีถูก
ถ้าวัวอ้วนนี่ไม่มีถูก
ไม่มีถูก
พยายามทำให้อ้วนไว้ ครับผม
ถ้าอยากจะขายก็ทำให้อ้วนขายเป็นเนื้อไปเลย
นี่ ตามที่เสียบอกเลยนะครับ
เยอะด้วยมันล้นตลาด
แต่ถึงให้ผมพูดยังไงว่า ถ้ายึดเป็นเมื่อก่อนถ้าขายเป็นวัวสวยงามว่าได้แสนกว่าบาท
นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นคือเรื่องสวยงาม
อันนั้นคือเรื่องสวยงามเนาะ
อย่างควายสวยงามอะไร
นี่ อยู่ที่ความชอบ นี่ ปลามาแค่ตัวเดียววันนี้
เยอะ
เอามาเยอะเลยใช่ไหม อยู่ฝั่งไหนครับ
ขายหมดแล้วเนี่ย
ปิดไปหมดแล้วใช่ไหมโอ้อันนี้ลูกชายใช่ไหมเนี่ย
อะไรเป็นนายห้อย
ครับผมกำลังฝึกงานใช่ไหม
ฝึกงาน
อยู่ในช่วงฝึกงาน ผมขอถามเลยว่ามีตัวไหนที่ปิดไปบ้าง
ไอ้ตัวนั้นปิด18,000
ตัวไหนครับ
เนื้อตัวขาวๆเลย
ตัวขาวๆยืนหันหน้ามานี่ใช่ไหม
นั่นแหละ
ปิดไป18,000ตัวไหนด้วยครับ
ตัวนี้ปิด14,000
ฝั่งนี้14,000ครับผม ฝั่งนี้เหรอ
ครับไอ้นั่นจูงหมดละ
ฝั่งนี้จูงหมดแล้ว
จูงขึ้นรถหมดละ
อ๋อแต่ตรงนี้ไม่ใช่ที่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ของคนอื่น
อ๋ออันนี้ของเขาโอเค ปลามาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ยตรงนี้แหละ
คุณมาเองใช่ไหมวัวตัวนี้
ซื้อมา
อ๋อซื้อมาเหมือนกันโอ้ขอบคุณครับ นี่โอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพามาดูวัวที่ปิดไป18,000นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวใหญ่อยู่นะครับ ฝั่งนี้ปิดไป14,000นะครับ อย่างที่เสียแกบอกเลยนะครับว่าต้องเน้นให้อ้วนเข้าไว้นะครับผมถ้าอยากจะเข้าตลาดนะครับ วัวอ้วนก็ยังพอได้ราคานะครับ โอเค แต่ถ้าคุยตรงๆก็เรื่องการขุนก็หัวหารก็ย้อนทางเหมือนกันนะครับสวนทางเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ มีแต่ชาโลเล่จริงๆครับ นี่ ท่านใดที่อยากได้วัวไปขุนนะครับโอ้โหในตลาดเยอะมาก โอ้ ลูกวัวตัวนี้นะครับโอ้ โอ้เหลี่ยมตัวดินี่ <laughs> ตาสายนะครับ นี่อ้วนๆเลย แต่ไม่รู้ว่าแม่เขาอยู่ไหนนะครับ โอเค ชาโลเล่โครงสร้างดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ นี่แม่ลูกก็มี ไหนของปลาตัวไหนบ้าง ขายหมดแล้วโอ้ ถ้าไม่เจอเจ้าของยืนอยู่ก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมวัวก็ได้นะครับผม เอ้ยโอ้โหอยู่อย่างชาโลเล่ตัวนี้นะครับ โอ้ โครงสร้างดีใช้ได้เลย นี่ ควายก็พอมีนะครับผม แต่ส่วนน้อยนะครับ <laughs> โอ้
อันนี้จักของไผ่เด้อ
ไม่รู้จักของไผ่ใช่ไหม
ไม่รู้จัก
วัวชาโลเล่ฝั่งนู้นนะครับผมอ้วนๆดี <laughs> นึกว่าของป๋า
รอครับ
บอแมนโอ้ดูครับนี่
พวกมี
แต่ไม่เจอเจ้าของนะครับผม โอ้ เอฟเลยเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวเล็ก
เปิดไว้5,000
เปิดไว้5,000โอ้ตัวเล็กเปิดไว้5,000นะครับมีตัวเดียวบอกวันนี้
ไม้ต้นไม้
อ๋ออยู่ฝั่งต้นไม้อ๋อ แต่เจ็ดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูวัว5,000นะครับ เก็บเปิดไว้5,000นะครับ ตัวน้อยๆครับผมน่ารักน่ารัก เปิดไว้5,000เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับโอ้โห เห็นวัวตัวลายๆครับผมอยู่ไกลๆนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ แต่ซื้อขายกันคึกคักจริงครับผม แต่ว่าราคาไม่ดีนะครับ โอ้ดิ วัวลาย น้อยมากครับผมกว่าจะเจอนะครับ <laughs> วัวลายวัวลาย โอ้ ของป่าหมดแล้วบ่
ยังครับวัวเยอะมากเลย
วันนี้วัวเยอะขายยาก ต้องคุยตรงๆครับผม โอเค กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับนี่ตัวน้อยๆ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้ วัวส่วนใหญ่นี่ปิดกันหมดแล้วนะครับโอ้ปิดไวมากเลย บามันตัวใหญ่ๆตัวผู้ อันนี้ก็ปิดไปแล้วเหมือนกัน
ยังอยู่
ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
27,000 กว่า
เปิดไว้27นะครับ ตัวใหญ่ๆ2 ปีกว่าหรือ3 ปีแล้วเนี่ย
อุ้ยงัวนี่4 ปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่าเลยใช่ไหมครับผม
เจ้าฝา
4 ปีกว่าแล้ว
อายุงัว4 ปีแล้วงัว
อายุได้แล้วโครงสร้างได้แล้ว กำลังเข้าคุณได้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ชาโลเล่นี่ เอ้ลูกแม่ลูกชาโลเล่ น่ารักน่ารักครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ ตัวขาวเขาสวยๆนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตา
ก็ หมื่น พัน
10,000
เออ
เป็นแม่แยกลูก
เออ
ครับผมตามมาจากไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์เลยโอ้เอามากี่ตัวครับวันนี้เยอะไหม
มากับหลานเอาลูก มาขายได้แล้วตัวหนึ่งยังอยู่
อ๋อปิดไปแล้วตัวนอนใช่ไหม
เออนู่นอยู่นู่น
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ต้นไม้นั่นน่ะ
ฝั่งต้นไม้
เออ
ฝั่งต้นไม้ตัวเล็กๆนั่นนะ
เออตัวเล็กก็แม่มัน
ตามปิดไปเท่าไหร่ครับ
2,000
12,000ปิดไป12,000เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับขอบคุณคุณตาครับ นี่เดี๋ยวให้ดูวัวนะครับผม ก็เปรียบเทียบเอานะครับผม เอายาวๆ เขาสวยๆ โอ้อันนี้นี่ครับผมคู่นี้ปิดไปแล้วนะครับ12,000นะครับ ลูกตัวผู้ด้วย ความสูงแม่ก็ประมาณสักเกือบ120นะครับ แต่เขาก็จ่ายลูกดีอยู่นะครับ โอ้ชาโลเล่ตัวนี้ครับ นี่ โอ้ ไม่รู้ว่าแม่เขาอยู่ไหนนะครับ โอ้ใช้ได้เลยโครงสร้างนะครับผม โอ้ สวัสดีครับเสียโบ้ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตลาดฝั่งนู้นหน่อยครับ
ตลาดอำเภอสังขะเด้อวันประหัสเด้อพี่น้องเอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ ออกไปจากอำเภอประมาณเท่าไหร่ดีกิโลหนึ่งเนาะ
กิโลหนึ่ง
จากอำเภอตัวอำเภอกิโลหนึ่งทางไปโบเชตครับ
ถนนเส้นบัวเชษ
ติดกับ ขนส่งอำเภอสังขะ
ครับผม
ครับผมไปเด้อพี่น้องอาทิตย์ไอ้วันประหัสครับผม
ครับผม วั
มีวัวเยอะครับวัวมีทุกรอยทุกเข้า
วเข้าตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ตี 4วันประหัสครับ
ครับ
ครับผมท่านใดสะดวกสบายก็ไปเลยครับ
วัวออกกี่โมงครับ
พอได้ซื้อครับ ออกประมาณ10 โมงครับผม
ออกประมาณ10 โมง
ต้องรอหมอ
ครับผม
นะครับผม ไม่สบาย
<laughs> เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้12,000ครับ
เปิดไว้12,000แม่สาว
ครับผมแม่สาว
นี่พวกชาโลเล่น้อยๆนี่ของใครครับเนี่ย
ของ
โอ้น่ารักมากเลย
จะของเอาไปทางไหนพ่อ
เจ้าของมาอยู่โอ้น่ารักมากเลยครับ
จ้า
โอ้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเสีย
122ครับผม
นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ
มันก็หาคิดยากเนาะไม่รู้จะทำยังไงพี่น้องเอ้ย
ครับ
ใครจะเป็นพ่อค้านายฮ้อยก็สู้ๆเด้อครับ
ครับคนเลี้ยงก็สู้ๆเหมือนกัน
ครับผมคนเลี้ยงก็สู้ก็ให้กำลังใจทุกคนเนาะ
ครับ
ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
0872426716ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับตลาดวัวอำเภอสังขะครับผม
ขอบคุณครับ ครับนี่
ครับสวัสดีครับ
เสียงจักรจันทร์ร้องเต็มเลยนะครับโอ้โห โอเคครับ เดินให้ดูครับผม รอยวัวมีประมาณไหนบ้างครับ เอาตรงๆคือมีทุกรอยครับโอ้นี่ครับ แต่วัวประมาณรอยปีกว่าๆนี่เยอะมากนี่ครับ ปีกว่าๆ โอ้โห อันนี้ปิดไปเท่าไหร่ครับพี่
เจ้าของเพชรบุรีปิดไป
เจ้าของเพชรบุรี
10,800ครับ
ปิดไป 10,800นี่ครับ ตัวใหญ่ๆซื้อมา 15,000ก็คุยตรงๆนี่แหละ มีตัวไหนพี่เขาถามราคาหน่อย
นั่นเลยสองตัว
เล่สองตัวนี้ฝั่งนี้ ปิดไปเท่าไหร่ครับพี่
ปิดไปตัวละ 9,500
ปิดไปตัวละ 9,500 ปิดไปตัวละ 9,500นะครับนี่สองตัวนี้นะครับ นี่ โอ้แต่ตัวนี้โครงสร้างใหญ่อยู่นะครับนอนอยู่เนี่ย นี่ครับผม ชาโรเล่ โอเคไปเพชรบุรีนะครับ
พ่อค้าหายเยอะเลย
ต้องบอกตรงว่าพี่ก็มีทัศนคติที่ดีนะ เยี่ยมมากเลย
ครับต้องแบ่งกัน
ผมพยายามนำเสนอตลอดนะเป็นนายฮ้อยที่มีทัศนคติที่ดี
ต้องแบ่งกันเพราะว่า
ครับ
เรารู้ว่าตัวนี้ได้เท่านั้นเท่านี้แต่ว่ามันไม่ใช่หรอกเขาก็ค่ารถค่าน้ำมันแพงเดี๋ยวนี้
ครับผม
ครับครับอาชีพสร้างตัวครับเป็นอาชีพที่สบาย
นี่แน่นอนมาก ครับ
เราอยากนอนก็นอนเราอยากซื้อก็ซื้อ
อืม
มันเป็นอาชีพที่สบายที่สุดแล้ว
ครับผม
แต่ว่าเราจะแนะนำคนอื่นมาทำเหมือนเราก็ไม่ได้
มันอยู่ที่ความถนัดด้วย
ครับมันต้องความถนัด
ครับผม
ครับคนเรา ความชอบคนเราไม่เหมือนกันครับ
ความชอบด้วย ครับผม เพราะว่าขอคุยตรงๆนะพี่
ครับ
คนที่มาเรียนแบบในการทำก็ไปไม่รอดเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
ไปไม่รอดก็เยอะครับขนาดนายฮ้อยเก่าๆก็ไปไม่รอดเหมือนกันก็มีครับต้องหยุด
ครับผม ครับ
ครับเพราะว่า
ไอ้ที่ต้องหยุดนี่เพราะว่าอะไรบ้างครับพี่
บางทีก็อาจว่าได้กำไร ตัวละ 2,000 ตัวละ 1,100 อย่างเงี้ย
ครับ
พอมาขายขาดทุน 2,000 เงี้ย ครับ
หายไปเลย
หายไปเลยขาดทุน 2,000 นัดละ
ครับผม
2-3 พัน
หมดทุนแล้ว
โอ้ หมดทุนแล้วทุน 5-6 หมื่น ไปไม่รอดครับช่วงนี้คำคมคนเลี้ยงวัวก็ต้องรักกันไว้อย่าไปโกรธนายฮ้อยเลย
<laughs>
เพราะว่านายฮ้อยไปถามเนี่ยอย่าไปโกรธเพราะว่าราคามัน ถ้าเขาซื้อได้กำไรเขาซื้อ
ครับ
ถ้าซื้อไม่ได้นิดหน่อยหน่อยก็ อย่าไปโทษเขาเลยว่าคนนู้นให้ถูกให้แพง
ครับ
บางคนซื้อแพง บางทีเขาขายขาดทุนก็มี